คือผมก็ดูหนังของไคจูมา หลายเรื่องนะฮะ Godzilla the King Monster Kong Skull Island Godzilla สองพันสิบสี่ เอ่อ มีอะไรอีกวะ Godzilla ปะทะคองภาคที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ดูมาเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ย สำหรับผมสำหรับ Godzilla แล้วก็คองภาคเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น หนังที่สู้กันมันอย่างเดียวเลย คือแม่งมันแม่งสู้กันนัวแบบ ไม่ค่อยเอาอะไรละ เออ คือหนังเขารู้จุดยืนเขาว่าเขาจะทำเพื่อขายอะไรอะไรเงี้ย ก็คือสู้กันอย่างเดียว นัวเอามัน เออ ซึ่งอ่ะ จะถ้าถ้าพูดเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้คือต้องต้องประมาณไหนวะ คือ หนังเรื่องนี้ฮะ เรื่องย่อคือ อ่า คองและก็อดซิลล่าเนี่ย เออ ได้อยู่ในโลกของ Hollow World Hollow World เออ ซึ่ง ในเรื่องเนี่ยมันก็ได้มีดินแดนใหม่ ได้ถือกำเนิดขึ้นในตัวของ Hollow World เนี่ยแหละ Hollow Earth เนี่ยแหละ คือมัน มัน ก็คือโลกเนี้ยที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ย เขายังสำรวจกันไม่ ไม่ ไม่ครบ เออ ดังนั้นมันก็จะมีดินแดนใหม่ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่บ้างในโลกของ Hollow Earth นะนะ เออ นั่นแหละ แล้วคองกับก็อดซิลล่าเนี่ยต้อง อ่า ไปประสบพบเจอกับ monster ตัวใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยดีกว่า เออ แล้วเขาจะแบบเอาสามารถ อ่า เอา เอ่อ เขาจะสามารถเอาตัวรอดได้ไหม เขาจะแบบว่า เอ่อ ดีลยังไงกับ อ่า คนที่อยู่ใหม่อย่างเงี้ย เออ พวก monster ใหม่อย่างเงี้ย เออ ก็ต้องไปติดตามในเรื่องนะครับ ใน <laughs> เรื่องย่อน่าจะประมาณนี้ไหม เออ ก็ สำหรับผมนั่นหลังดูคือผมดูแล้วผมรู้สึกว่า คือก่อนดูอะผมดู Godzilla สองพันสิบสี่ มาก่อนเว้ย แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบโทนหนังไคจูแบบ Godzilla สองพันสิบสี่ มากกว่าหนังแบบแนวภัยพิบัติ เออ แล้วแบบมันแนวซีเรียส เออ ให้เห็นถึงเอฟเฟกต์ของ เอ่อ ไคจูที่มีอยู่บนโลกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราต้องอพยพคน ต้องเอาตัวรอดยังไง แล้ววางแผน จะจัดการกับไคจูยังไงใน Godzilla สองพันสิบสี่ แต่อันเนี้ยคือมันเหมือน ตัวละครหลักมันคือเป็น monster ไปแล้วอ่ะ มันเป็น มันเป็น Godzilla ไปแล้ว มันเป็น เอ้ย มันเป็น มันเป็นของไปแล้วอะไรเงี้ย เออ แต่คืออย่างที่ผมแบบ ปล่อยจอยตั้งแต่ Godzilla ปะทะคองแล้วนะ ว่า เออ หนังมันคงมาเวนี้แหละ ตั้งแต่ภาคที่แล้วอะไรเงี้ย Godzilla ปะทะคองแม่งเป็นอะไรที่มันมากเว้ยสำหรับผมแม่ง ยิ่งซีนสู้กันกลางทะเลแม่งต่อยกันแม่งอะไรกันนี่คือแม่งโคตรมันถึงแม้ว่า เออ ตอนสุดท้าย มันจะเป็น ซูเปอร์แมนปะทะแบทแมน <laughs> เออ ก็ ก็ต้องเข้าใจเนาะว่าคือทางลงเขามันจะต้องแบบ เออ มีตัวร้ายจริงๆมา มาโผล่ในเรื่องแล้วต้องสู้กันอะไรเงี้ย เออ คือ เหมือน เออมันก็มาเราก็ joy อ่ะเราก็ joy ในในในแง่ของแบบความสนุกความอะไรอย่างเงี้ยเนาะในภาค Godzilla ปะทะคองอะไรเงี้ยเออพอมาเป็นภาคเนี้ยเราก็ ถ้าคาดหวังอะไรไหมคือผมรู้สึกว่า ผมผมผมแบบ เหมือนผมไม่ได้คาดหวังดีกว่าคือเราเรารู้อยู่แล้วว่าเออเราจะมาเสพอะไรเราจะมาเสพแอคชั่นเราเห็นในตัวอย่างเราอะไรอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้มีความคาดหวังเลยอะคือหนังมันจะแบบได้เท่าไหนมันก็จะ เออเกินความคาดหวังเราไปเท่านั้นอะไรเงี้ยเป็นทรงๆนี้มากกว่าอะไรเงี้ยพอหลังดูจบเราก็รู้สึกว่า เออ ก็อย่างที่เราตั้งใจไว้ว่า เราจะมาดูอารมณ์แบบหนังป๊อปคอร์น อะไรเงี้ยซื้อป๊อปคอร์นเข้าไปกินแล้วก็ดูเหมือนแบบ งาน monster ที่แบบมันๆเสียงแบบ การต่อสู้แอคชั่นที่มันมันๆของไคจูของ monster อะไรเงี้ย มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็สนุก นะ part คนหรืออะไรมันก็ น้อยลงน้อยลงเลยแทบไม่มีคือเป็นเน้น monster เลยอะไรเงี้ย ก็มันดีครับมันดีสู้กันมันดีแต่มันก็เป็นสูตรสำเร็จของแบบ ของหนังที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ หนัง ชื่อว่า Godzilla ปะทะคองใช่ไหมแต่สุดท้ายเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า เบอร์มันคงไม่ปะทะกันไปจนจบเรื่อง สุดท้ายมันก็ต้องมี big boss มาให้สู้ใช่ไหม เออมันเป็นสูตรสำเร็จตรงทรงเนี้ยทรงแบบ แบทแมนปะทะซูเปอร์แมนอะไรเงี้ย เออคือมันอาจจะจั่วหัวมาว่าเฮ้ยไอ้สองฮีโร่เนี้ยตีกันเงี้ยเออแต่แบบ สุดท้ายมันจะต้องมี last boss มาให้สู้แล้วมันต้องร่วมมือกัน ระหว่างสองตัวละครเอง มันจะไม่ใช่แบบ Civil War ก็คือ Civil War จริงๆนะแบบ กัปตันอเมริกา Civil War คือตีกันคือตีกันจริงแบ่งพรรคแบ่งพวกเออจะไม่ได้มารวมฮีโร่กันสู้ตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่งอกมาในตอนท้าย กัปตันอเมริกา Civil War เนี่ยคือถ้า เป็นอีก way นึงนี่คือจะเป็นแบบกัปตันอเมริกาทะเลาะกับไอรอนแมนในช่วงต้นๆแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แต่ตอนสุดท้ายก็จะมาร่วมมือกันเพราะรู้ว่าตัวร้ายที่บงการจริงๆคือบารอนซีโมแล้วก็สองทีมก็ร่วมมือกัน จัดการซีโมจบ อันนี้มันไม่ใช่ไงใช่ไหม Civil War ในแบบที่มันควรจะเป็นมันคือแบบนี้เว้ย เออแต่ Godzilla versus Kong เนี่ย ก็อย่างที่เรารู้มันมาใน way นี้แล้วผมก็ joy ใน way ใน way นี้นะมันสนุกมาเลยในโลกของ Hollow Earth ก็ได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆการ Coming of Age ของคองเออในแง่ของแบบว่าเขารู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อในดินแดนของเขาบ้านเขาเสียบ้านไปเออเขาจะต้องมาอยู่ใน New Empire อะไรเงี้ยเออได้เจอกับพรรคพวกใหม่ที่ เป็นขวัญใจหลายๆคนเลยนะไอตัวของฮูโก้ไอลิงหน้าเหลี่ยมกวนตีนเนี่ย <laughs> ผมเห็นแค่หน้ามันเดี๋ยวผมก็รู้ถึงความเหลี่ยมแบบ <laughs> แล้วอ่ะ ผมไม่ต้องตัดเลยอ่ะเออไอตัดผมเสร็จไม่ต้องโกนแล้วเหลี่ยมอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออไอตัวฮูโก้เนี่ยเออมันก็จะไปมีวีรกรรมฮาๆอะไรในเรื่อง อืมมันเป็นลิงที่แบบกวนตีนแล้วแม่งฉลาดนะเว้ยอืมมันวางแผนเก่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออคอยเป็นแบบ partner ของเจ้าของเนี่ยได้ผมชอบนะ การที่แบบมีไอ้เจ้าตัวละครฮูโก้มามามีบทบาทในเรื่องเนี้ยอืม อันนี้ก็เป็น part ที่ดีของหนังนะของผมส่วนซีนแอคชั่นคือแม่งมันเนี่ยมันเหมือนเราไปดู ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อ่ะแม่งปั้มกันนะ เออ เออแล้วก็ได้เห็นก็อดซิลล่าร่างสีชมพูที่เป็นแบบซูเปอร์ไซย่าโรเซ่นะ เออผู้ผู้กำกับเขา ref มาจากตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ผมก็ต้องเจอมีมที่แบบ ซูเปอร์ไซย่า เป็นมันจะต้องเดี๋ยวผมจะไปทำมีมลงเพจที่แบบเป็นเอ่อก็อดซิลล่า ยืนเหมือนโงกุลแล้วแบบไล่พลังให้ดูต่อหน้าจอมันบูว่าแบบไอ้นี่เป็นขั้นหนึ่งนะนี่เป็นขั้นสองนี่เป็นขั้นสามนะอะไรเงี้ยก็อดซิลล่าก็จะเป็นอันนี้เป็นร่างปกตินะอันนี้เป็นอ่าออร่าน้ำเงินนะอันนี้เป็นออร่าชมพูนะอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเลยเออก็อดซิลล่าบทบาทในภาคนี้คือจะไม่ค่อยเด่นเน้นเท่าคองเท่าไหร่ คองคือเน้นที่คองเลยเพราะว่า เอ่อบทบาทต่อ Hollow Earth ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องคือมันเป็นคองล้วนๆเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยจะแบบไปเน้นที่คองซะส่วนใหญ่ส่วนก็อดซิลล่าเหมือนเป็นมาเสริมมาช่วยสู้เฉยๆอะไรเงี้ย เออพูดถึงตัวร้ายคือตัวร้ายคือสกาคิงที่เขาบิวในตอนที่แกะกลุ่มคนนะลงไป Hollow Earth แล้วแบบไปดูตำนานที่ผนังนะว่าเฮ้ย Hollow Earth มันเคยมีแบบสกาคิงที่แบบไม่ยอมใครนะจะแบบว่าอ่าคุมพื้นที่ kingdom ของเขาไว้แล้วเป็นตัวร้ายที่เก่งมากๆด้วยนั่นสุดท้ายก็ เก่งได้เพราะว่ามีไอ้ ม้านิลมังกรนะผมเรียกมันม้านิลมังกรเลย เออตัวนั้นนะเออที่มันจะใช้เพชรในการคุมเพชรสีฟ้าๆเออ สุดท้ายไม่มีเพชรคุมมังกรไม่ได้จบเลยไม่มี skill ติดตัวหาเหวอะไรเลยไอ้เหี้ยแบบ skill ตัวต่อตัวกับคองนู่นนี่นั่นคือแตกไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยเออก็อันนี้ก็น่าเสียดายว่าเออแบบด้วยตัวเองตัวคนเดียวไม่ได้แบบพึ่งอะไรน่าจะแบบมีพลังหรือว่า ความสามารถที่หลากหลายกว่านี้อะไรเงี้ยเออ แต่ว่าด้วยมาดด้วยอะไรอ่ะมันดูเท่มากเลยนะสำหรับผมอ่ะที่แม่งนั่งอยู่บนบัลลังก์หรืออะไรเงี้ยผมว่ามันลุคมันได้อ่ะมาดมันได้อ่ะมาดมาดตัวร้ายไอ้ตัวเก่าอ่ะผมว่ามันได้เว้ยแต่แค่ว่าบทบาทในเรื่องกับสิ่งที่แม่งแสดงในภาคเนี้ยแม่งไม่ไม่มีหาเหี่ยวอะไรเลยคือให้รู้แค่ว่ามึงไม่มีม้านิลมังกรนี่คือมึงกากอะไรเงี้ยอืม มันก็ประมาณเนี้ยเนาะมันก็จะไม่รู้จะพูดอะไรมันเป็นหนังแบบต่อสู้ มันๆอ่ะเอออ่ะก็อาจจะมีแบบ อ่าเรื่องราวของอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะที่เขาเป็น ผู้หญิงคนที่เป็นรับน้องน้องที่เป็นชาวของสเกลไอแลนด์มาเลี้ยงอะที่น้องน้องคนนั้นเขาจะสามารถแบบคุยกับคองได้สื่อสารกับคองได้อะไรเงี้ยแล้วก็ก็จะเป็นเรื่องของคู่นี้ที่แบบเออซึ้งเขาจะพยายามแบบว่าเล่าให้ซึ้งอะว่าแบบ เออเอาแม่คนเนี้ยเขาเอาน้องเด็กคนนี้เจ้าหนูเนี่ยมาเลี้ยงแล้วอยากจะแบบเอออยากจะดูแลอยากจะอะไรแต่ปรากฏว่าหนูคนเนี้ยมาอยู่ในโลก ของของความเป็นจริงแล้วอ่ะเออคือห่างจากเกาะไอแลนด์มาเพราะว่าตัวเองเป็นแค่แบบคนเดียวที่มีชีวิตรอดจากเกาะไอแลนด์อะไรเงี้ย แล้วมาอยู่ในโลกของมนุษย์ของความเป็นจริงโลกเนี้ยโลก Earth อะ Earth Earth หกหนึ่งหกอะเออเออโลกหลักเราอะเออเขาปรับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยอยู่ไปอยู่ส่งไปโรงเรียนก็ เอ่อพฤติกรรมหรืออะไรก็แตกต่างจากคนอื่นเขาโคตรที่จะอินดี้วาดวันๆก็วาดแต่รูปเป็นคองหรืออะไรอนาคตที่จะเกิดอันใกล้นู่นนี่อะไรเงี้ยเออแล้วก็จะแบบคุยกันกับแม่ของแม่แม่คนนั้นที่เขาเอามาเลี้ยงว่าเอ้ย แบบมันไม่ได้นะมันโลกของหนูหนูปรับตัวหนูอยู่ที่นี่ไม่ได้หนูไม่เหมือนกับคนคนอื่นๆเขาอะไรเงี้ยเออสุดท้ายก็ อ่าก็จะถูกยอมรับนะแต่ว่าคือ point ของเขาคือเขา บทบาทของเขามันสำคัญตรงที่ว่าเขาต้องมาปลุกพลัง เพื่อที่จะ ปลุกพลังเขาเรียกไอ้ตัวตัวตัวที่เป็นเหมือนผีเสื้อเขาว่ายังไงนะ ผมจำชื่อไม่ได้โมนาคไม่ใช่โมนาคดิเป็นอะไรไม่รู้อะผมจำไม่ได้แหละเป็นตัวที่เป็น monster ที่กอซิลล่าเนี่ยเคารพนับถือมากๆเขาเรียกว่า respect ดีกว่าเขาเรียกว่าแบบเหมือนเชื่อฟังอะเออตัวเนี้ย ซึ่งเรื่องมันคืออย่างนี้กอซิลล่าเนี่ยจะต้องไปสู้กับสกาคิงเอ้ยไม่ใช่สิคองเนี่ยต้องไปสู้ขออภัยนะคองต้องไปสู้กับสกาคิงแต่คองอ่ะ ไม่มีกองทัพเลยเว้ยมีแค่ตัวคนเดียวแล้วสู้สกาคิงไม่ได้แน่นอนก็เลยต้องไปขอให้กอซิลล่าเนี่ยมาช่วย แต่กอซิลล่าเนี่ยคือกูไม่ช่วยอยู่แล้วมึงเป็นคองกูเป็นกอซิลล่าคือเราไม่ได้ถูกกันเลยเราคนละแบบเผ่าพันธุ์แล้วเราจะไม่แบบไม่ญาติดีกัน แล้วทีนี้เหมือนอ่าฝั่งฝั่งคนเนี่ย ก็เห็นว่าเออ คองมันมีปัญหาตรงนี้นะจะไปขอความช่วยเหลือจากกอซิลล่าด้วยตัวเองก็คงไม่ได้ ฝั่งคนเนี่ยก็เลย อ่ามีน้องคนนี้อยู่แล้วน้องคนนี้ก็มีพลังในการที่จะไปปลุกเจ้าอ่า ไคจูตัวนั้นที่กอซิลล่าเชื่อฟัง ก็เลยใช้น้องคนนี้ไปปลุกพลัง ขึ้นมาแล้วก็เหมือนแบบสื่อสารด้วยแววตาหรืออะไรอะทางบอกกอซิลล่าไปว่าเออให้ช่วยกันให้ช่วยกันเพื่อที่จะไปจัดการกับสกาคิงอะไรเงี้ยก็เป็นประมาณนี้ อืมมันก็เหมือนได้ความช่วยเหลือคองอะได้ความช่วยเหลือจากมนุษย์ เออแล้วก็ได้กอซิลล่ามามาเป็นพรรคพวกเพื่อที่จะแบบเป็นกำลังเสริมเพื่อที่ไป ชิงดินแดน The New Empire ก็จบประมาณนี้เลยเรื่องก็คือคือเราไม่ต้องลุ้นอะไรนะถ้าพูดถึงความลุ้นว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่ต้องลุ้นอยู่แล้วเลยว่ามันจะเกิดอะไรเพราะว่าสุดท้ายก็อดซิลล่ากับคองมันต้องเป็นฝ่ายชนะดังที่เขาเคยชนะเมกากอดซิลล่าอยู่แล้ว เออเราเราเราในเรื่องที่เราแบบว่าได้เสพเลยก็คือมันก็จะเป็นการเติบโตของตัวละครของของคองสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มของภาคหน้าเนาะซึ่งผมก็แบบไม่รู้ว่าจะเดายังไงว่าภาคหน้าจะเป็นยังไงแต่ว่า คิดว่าก็คงจะเป็นมหันตภัยใหม่เข้ามาในโลกของ Hollow Earth นั่นแหละ เออมันน่าจะใหญ่ขึ้นนะเนาะ เออไหนๆก็มาเวแบบซัดไม่สนอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืมก็อดซิลล่าน่าจะได้สีแดงเพิ่มนะออร่าเขาอะน่าจะสีเขียวมั้งภาคหน้าก็น่าจะดูกันว่าแบบเป็นยังไง เออแต่แต่ของภาคนี้ก็เหมือน buff ขึ้นนะ อืม เหมือนแบบมีคู่หูเพิ่มขึ้นก็คือไอ้ฮูโก้เด็กเกรียนลิงเกรียนลิงลพบุรี <laughs> ลิงลพบุรีใครเป็นคนเรียกวะเออก็แบบก็ได้เห็นแบบ เขาเติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วแหละใน part ของของได้ฟันเหล็กได้อินได้กันเหล็ก เออ เนาะก็แบบประมาณเนี้ยก็คือถ้าสุดท้ายเนี้ยคือภาพรวมมันเป็นหนังหนังต่อสู้มันๆที่เรียกว่ายกระดับกับก็อดคองภาคที่แล้วก็ว่าได้เพราะว่ามันใส่กันแบบ แทบจะทั้งเรื่องเลยมันมันเว้ยมันมันมากเลยถ้าพูดว่ามันคือมันมันจริงๆพาลูกพาหลานที่ไปดูแบบ action monster ดีๆในโรงเนี่ยก็ เออก็ก็ก็แบบเรื่องนี้ก็โอเคอะเออเป็นไคจูตีกันมันๆในเรื่องเนี่ยเออ แอคชั่นกระบวนท่าอะไรนี่มี suplex นะครับคุณ เออเขาเลฟ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มาหรือเปล่าเนี่ยเออมันนะฮะมันโดยรวม ก็คือก็คือถอดสมองดูประมาณนึงนะก็ไม่ได้ถอดขนาดนั้นหรอกมันเป็นหนังที่ดูรู้เรื่องอยู่มีในเรื่องที่ ที่เขาก็ทำมา โอเคอยู่อะไรเงี้ยเออแต่ว่าโดยรวมมันก็มันใส่กันอย่างเดียวมันก็ใส่กันมันอะไม่ได้แบบ เนื้อเรื่องไม่ได้เข้มข้นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ ประมาณนี้สำหรับ ก็อดคองเป็นภาพรวมที่เป็นหนังต่อสู้ไคจูดีๆเรื่องหนึ่งที่เอาไว้ดู ยามว่าง <laughs> เออนั่นแหละ นะครับก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Godzilla ปะทะคอง โดยรวมผมก็ถือว่า joy กับเรื่องนี้นะถ้าตีไปคะแนนผมคงให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบอะไรเงี้ยเออความมันล้วนเลยอะไรเงี้ยเออ นะก็ เป็นแค่คะแนนเนี้ยมันตีเป็นความรู้สึกไม่ได้หรอกนะก็คือ คะแนนเนี้ยคือคะแนนใครคะแนนมาอยู่แล้วดูมาก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะสำหรับผมมันก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมก็ผิดพลาดอะไรประการใดยังไงขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าชอบไม่ชอบหนังเรื่องนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย